หน้าที่ของเราคือเราต้องทำให้องค์ความรู้มันกินได้แนวคิดผมคือผมจะเปลี่ยนความบกพร่องของประเทศนี้ของคนที่หูหนวกเนี่ยให้เป็นทุนของประเทศดังนั้นการที่เราจะเปลี่ยนความบกพร่องไปเป็นทุนของประเทศให้ได้เนี่ยสิ่งแรกที่เราต้องทำคือเราต้องให้เขารู้ก่อนว่าทำไมต้องมาเรียนการจัดการ เราก็ไปพบว่ากลุ่มใหญ่ๆของกลุ่มคนเหล่านี้ก็มีเรื่องของผู้พิการทางร่างกายนะครับผู้พิการทางด้านการได้ยินแล้วก็ผู้พิการทางด้านการมองเห็นเนาะสายตาอะไรเงี้ยซึ่งกลุ่มนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับรวมกันแล้วมีคนอยู่ประมาณสัก 77% ถึง 78% ของประชากรที่พิการทั้งหมดของประเทศไทยเนาะประชากรที่พิการของเมืองไทยปี 65 นี่มีอยู่สัก 2.2 ล้านคนนะครับทีนี้กลุ่มที่ 2 ผมไปดูเรื่องของผู้พิการทางการได้ยินเนาะ ผมก็พบว่าเขาเนี่ยเป็นกลุ่มที่ใหญ่แล้วก็มีความช่วยเหลือน้อยนะครับอันนี้เป็นมีอยู่สักประมาณ 18% ของผู้พิการทั้งหมดนะแต่ผมมองว่าคนที่เขา พิการทางการได้ยินคือหูหนวกเนี่ยนะครับหูตึงหูหนวกกลุ่มนี้เนี่ยนะครับมีคนช่วยเหลือเขาน้อยสิ่งหนึ่งที่เราไปเจอน่าสนใจมากนะครับคือคนเหล่านี้เนี่ยนะครับมีจำนวนประมาณสัก 400,000 กว่าคนในประเทศไทยและมีพวกตกสำรวจอีกนะตกสำรวจผมว่าไม่ต่ำกว่าแสนนะสรุปคร่าวๆเรามีคนกลุ่มนี้อยู่ 500,000 คนในประเทศไทยนะครับแล้วคิดดูสิครับทั้งโลกนี้เรามีเท่าไหร่ไม่ต่ำกว่า200 ล้านนะ200ถึง300 ล้านคนที่เป็นคนกลุ่มนี้นะครับทีนี้เราสโคปลงมาในประเทศไทยเนี่ยแล้วคนกลุ่มนี้เนี่ยเขาอยู่ที่ไหนกันบ้างเราก็พบว่าเขากระจายอยู่ทั่วประเทศนี่แหละทางภาคอีสานนี่เยอะสุดนะครับแล้วก็ลองมาเป็นภาคเหนือแล้วค่อยภาคกลางแล้วก็ภาคใต้เนาะนั้นคนกลุ่มนี้เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะแล้วเราจะทำยังไงเราก็เริ่มเข้าไปศึกษาดูการใช้ชีวิตเขาเราพบว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยนะครับเขามีความรู้อยู่แค่ส่วนใหญ่นะครับจบชั้นประถมเองมีบางส่วนที่เรียนมาในมัธยมแต่ก็คนหูหนวกที่เราข้อมูลที่เราได้มาเนาะคนหูหนวกกลุ่มนี้จบแค่มัธยมต้นเองคำถามคือทำไมเหรอใช่ไหมครับเพราะว่าพอเราเข้าไปเก็บข้อมูลมากขึ้นเราก็พบว่า คนกลุ่มนี้ทำไมเขาจบแค่มัธยมต้นคือจริงๆแล้วครอบครัวคนกลุ่มนี้ไม่ได้ร่ำรวยนะครับมีคนหูหนวกที่ร่ำรวยมีแต่จำนวนไม่มากนักนี่พอคนกลุ่มนี้เนี่ยเขาต้องช่วยเหลือครอบครัวใช้แรงงานเขาก็เรียนหนังสือแค่มัธยมต้นก็พอละออกจากโรงเรียนมาแล้วก็ช่วยทำงานช่วยทำอะไร งานที่เขาทำนี่นะครับมันน่าสนใจตรงที่ว่ามันเป็นงานส่วนใหญ่เป็นวิชาชีพเนาะคือทำซ้ำอะทำซ้ำเช่น ออกเหล็กซักผ้าชงกาแฟคนเหล่านี้ทำงานซ้ำๆและก็ทำทุกวันก็ทำได้ดีคำถามต่อไปว่าแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันจะเป็นยังไงอะโลกนี้ กำลังเกิดสิ่งที่เกิดขึ้นมาคือจักรกล จักรกลเนี่ยมันเข้ามาทำแทนแรงงานในการทำซ้ำทำซ้ำทำซ้ำแล้วคนเหล่านี้อนาคตต่อไปเป็นยังไงเพื่อจะทำให้เขาเติบโตได้เราต้องให้ความรู้เขาแต่ประเด็นมันคือความรู้เหล่านี้เนี่ยนะครับมันไม่มีอยู่ในโรงเรียนโรงเรียนสอนการใช้ชีวิตสอนการคำนวณสอนการเขียนอ่านในระดับพื้นฐานเพื่อทำให้เขามีชีวิตรอดสามารถสื่อสารกับผู้คนได้ระดับหนึ่งแต่เราพบว่าความรู้ที่เหนือกว่านั้นเช่นความรู้ด้านการจัดการความรู้ด้านเทคโนโลยีเขาไม่มี นะครับงั้นเราจะทำยังไง ภาพแรกตอนแรกเราพูดกันง่ายๆนะครับเราจะไปสอนเรื่องการจัดการให้กับคนหูหนวกเนาะผลปรากฏว่าพอเราเริ่มทำงานไปเราพบว่ามันทำไม่ได้มันทำไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าคนหูหนวกไม่มีภาษามือด้านการจัดการที่เป็นเรื่องราวฉะนั้นอยู่ๆจะไปสอนเขาจะเอาคำศัพท์ไหนไปสอนความแตกต่างของคำศัพท์มันมีเยอะนะครับและความเข้าใจมีเยอะผมยกตัวอย่างเช่นนะครับคำว่าอย่างเงี้ยสมมติว่าคนหูหนวกทำภาพนี้อาจจะหมายถึงตึกอาคาร แต่ว่าเราจะหมายถึงองค์กรเขาไม่เข้าใจคำว่าองค์กรนะคือเขาไม่เข้าใจภาพใหญ่พอเราเริ่มบอกว่าองค์กรเขาถามตกลงมันเป็นตึกหรือเป็นคนแต่องค์กรมันรวมทั้งคนทั้งตึกถูกไหมครับอย่างเงี้ยเขาไม่เข้าใจหรือเราพูดว่าเครื่องมือ เขาจะไม่เข้าใจว่าเครื่องมือคืออะไรเหรออะไรที่เป็น abstract หรือว่าเป็นนามธรรมอ่ะเขาจะไม่เข้าใจเขาจะถามว่าเครื่องมือคืออะไรสมมุติว่าจะพูดเครื่องมือก็ค้อนไขควงคีมอย่างเงี้ยเขาเข้าใจเพราะนี่คือเครื่องมือในความเข้าใจของเขาแต่อะไรที่เป็นภาพใหญ่ๆวิสัยทัศน์อะไรเงี้ยบางทีเขาเข้าใจลำบากเนาะนี่คือปัญหา มันถึงต้องไปพัฒนาคลังคำศัพท์เรื่องภาษามือการจัดการขึ้นมาก่อน ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราสามารถสร้างภาษามือที่เป็นเรื่องการจัดการได้ประมาณ69คำจากนั้นเนี่ยพอเราทำเสร็จเนี่ยก็คำถามคือใช้ได้ป่ะไม่รู้เราก็เลยเริ่มลองเอาไปใช้กับคนหูหนวกเอามาพัฒนามาฝึกอบรมมาอะไรต่างๆนาให้พูดถึงว่าแนวคิดเป็นยังไงและอธิบายไป เผอิญโปรเจกต์นี้เพิ่งจบไปเมื่อเดือนพฤษภาที่ผ่านมาเนี่ยครับตอนนี้เรากำลังเริ่มต้นสู่ในโหมดของการแพร่ขยายการใช้สิ่งเหล่านี้ไปสู่ คนหูหนวกไปสู่ community หรือพ่อแม่เพื่อนฝูงของคนที่เป็นคนหูดีนะครับแต่ใช้ภาษามือเนี่ยให้ได้เรียนรู้กันนะครับซึ่งเราก็ผลิตเป็นสื่อขึ้นมานะครับสื่อภาษามือภาษาการจัดการตอนนี้เราใส่บน YouTube ใครอยากดูฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรความพิการแต่ละอย่างมีความจำเพาะซึ่งไม่เหมือนกันเลยนะครับดังนั้นไอการที่ให้หลายๆอย่างแบบรวมๆแล้วพูดว่าคนพิการแล้วหมายถึงคนพิการทุกอย่างเนี้ยมันไม่ work หรอกครับเท่าที่ผมทำการศึกษามาเก็บข้อมูลมาเนี่ยเราสนใจคนหูหนวกเราทำคนหูหนวกอย่างเดียวมีงบประมาณเฉพาะมีการพัฒนาเฉพาะมีทุกอย่างเฉพาะนะครับแล้วทำให้เขามีชีวิตที่ดีมันรวมไม่ได้ครับจะให้ อยู่กันอย่างมีความสุขคนหูหนวกอยู่ร่วมคนตาบอดเขาจะอยู่กันยังไงฉะนั้นเราอย่าไปคิดภาพใหญ่ขนาดนั้นตอนนี้เราคิดว่าให้ชุมชนคนหูหนวกมีความสุขก่อนชุมชนคนตาบอดมีความสุขก่อนแล้วเดี๋ยวถ้ามันมีกิจกรรมทางธุรกิจเกิดขึ้นมีกิจกรรมทางสังคมเกิดขึ้นเขารวมกันเองได้เราไม่ต้องไปผลักดันขนาดนั้นถูกไหมครับแต่ทำให้ทุกชุมชนเข้มแข็งแต่ถ้าทุกชุมชนของความพิการอ่อนแอหมดและจะให้รวมกันอีกเป็นไปไม่ได้หรอกครับและข้อสำคัญคือการที่เราจะทุ่มงบประมาณไปสำหรับคนที่เราเรียกเขาว่าพิการเนี่ยนะครับ เงินมันต้องเยอะสอนหนังสือหนึ่งครั้งต้องใช้เงินประมาณ3เท่าของคนปกติอย่าพูดว่าสิ่งเหล่านี้แพงแต่นี่คือการลงทุนเพื่อประเทศและชีวิตของคนเหล่านี้แล้วก็สิ่งเหล่านี้เนี่ยคุณครูเอ่ยใครเอ่ยเราต้องปลุกเขาพัฒนาเขาเพื่อจะทำให้เขาเนี่ย มีแรงบันดาลใจอ่ะคุณครูที่สอนอยู่ในโรงเรียนคนหูหนวกก็เสียสละมากพอแล้วเนี่ยแต่สร้างแรงบันดาลใจให้เขาขึ้นไปอีกก้าวหน้าขึ้นไปอีกผมว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเป้าหมายของไม่ใช่แค่คนพิการทางด้านการได้ยินเนี่ยทุกคนต้องมีและมหิดลกำลังผลักดันสร้างสิ่งเหล่านี้ในใจของทุกคนอย่าไปคิดว่าเราสอนตัวนี้ครับเราสอนให้เขาได้เงินสอนให้เขามีอนาคตผมว่าเราไม่ได้ไปดูที่ว่าคุณลักษณะของมันเป็นยังไงไม่ใช่แต่ถ้าคุณเรียนแล้วมันทำให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นมันได้เงินมากขึ้นมันเปลี่ยนความบกพร่องเป็นทุนได้มันเปลี่ยนความรู้ไปเป็นเงินได้ผมว่าอันนั้นคือการที่เราทำแล้วประสบความสำเร็จนะครับ